สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC นะครับผมวันนี้เรามาพบกับเคสอีกหนึ่งตัวจากแบรนด์ Tsunami นะครับผมก็คือตัวนี้เลย Tsunami E-Sport G เก้า นะครับผมตัวนี้มาพร้อมออปชันเด็ดก็คือสามารถติดตั้งพัดลมได้สูงสุดถึง แปด ตัวด้วยกันนะครับผมนอกจากนั้นยังมาพร้อมเคสฝาข้างใสเคสไซส์ใหญ่นะครับแล้วก็ออปชันอื่นๆที่เรียกได้ว่าจัดเต็มสำหรับสายแต่งสาย Modify เลยนะครับผมส่วนออปชันฟีเจอร์เด็ดจะเป็นยังไงบ้างนั้น ไปติดตามชมกันเลยครับ มาเริ่มกันด้วยด้านหน้าของเคสตัว eSport จี เก้า ตัวนี้นะครับผมด้านหน้านั้นจะเป็นฝาพลาสติกเรียบๆนะครับแต่ว่าจุดเด่นของมันจะอยู่ที่เส้นไฟนะครับจะมี สอง เส้นด้านบนนะครับเป็นรูปตัว V คล้ายๆพวกเขาไอ้มดแดงอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็เส้นด้านล่างลากออกมานะครับสองฝั่งทางนี้นะครับผมด้านล่างก็จะมีตัวโลโก้นะครับของทาง Tsunami eSport นะครับแล้วก็ช่องระบายความร้อนสำหรับให้อากาศถ่ายเทเข้าไปด้านในด้วยนะครับด้านบนนะครับจะมีปุ่ม power นะครับเปิดปิดเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดเด่นมากนะครับไม่ต้องห่วงว่ากดไม่ถูกนะครับอ่าด้านบนตะแคงสักนิดนึงนะก็จะมีพอร์ตเรื่องของปุ่ม power ปุ่ม reset นะครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับไมค์หูฟังแล้วก็ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ อีกหนึ่งพอร์ตนะครับส่วนปุ่มขวาสุดนะครับจะเป็นปุ่มปรับไฟ อาร์ จี บี ด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนี่ครับก็จะเปลี่ยนสีไฟนะครับมันจะเป็นการหมุนวนสลับไปเรื่อยนะครับอยากต้องการติดสีไหนแล้วก็กดไล่ไปนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของสีเบสิกนะครับเขียวแดงน้ำเงินนะครับสีเจ็ดสีนั่นเองแล้วก็จะมีตัวที่เป็นลักษณะนี้ครับไฟสีรุ้งเป็นไฟวิ่งด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบปรับแต่งตัวไฟ อาร์ จี บี ก็สามารถกดได้ที่ปุ่มด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับผมมาถึงด้านฝั่งขวานะครับโดยหลักๆของเคสตัว จี เก้า ตัวนี้นะครับจะแบ่งเป็นสองโซนหลักๆก็คือโซนที่เราติดตั้งอุปกรณ์ด้านนี้นะครับก็จะเป็นพวกเมนบอร์ดการ์ดจอต่างๆแล้วก็ส่วนที่เป็นด้านล่างที่เป็นติดทึบนะครับจะเป็นส่วนของฮาร์ดดิสก์ขนาด สามจุดห้า นิ้วแล้วก็เรื่องของ power supply จะอยู่กล่องด้านล่างนะครับเพื่อให้อากาศไม่ผสมกันนะครับจุดเด่นของตัว eSport อีกส่วนหนึ่งก็คือฝาข้างนะครับจะไม่ได้ถอดแบบปกติแล้วนะครับจะเป็นการสไลด์ออกนะครับแล้วก็หมุนด้านหลังมันเปิดฝาเคสเลยอ่าแล้วก็สไลด์ออกนิดนึงนะครับก็หลุดแล้วนะครับฝาข้างใสตัวนี้นะครับความหนาอยู่ที่ สี่มิลลิเมตรนะครับเป็นฝาข้างแบบกันรอยนะครับกันรอยขีดข่วนเป็นกระจกแท้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าเวลาเราถือต่างๆหรือว่าอะไรไปโดนแล้วจะเป็นรอยง่ายนะครับผมขุดดูนี่ครับเสียงจะเป็นกระจกแท้นะครับหนาสี่มิลก็จะเป็นจุดเด่นนะครับไม่ต้องห่วงว่าเป็นฝาข้างบางตัวเนี่ยเป็นกระจกอะคริลิกนะครับแล้วก็จะเป็นรอยได้ง่ายอ่ามาถึงข้างในกันนะครับโอเคหลักๆที่ตัวเป็นฟีเจอร์เด่นของตัวนี้นะครับก็คือพัดลมที่สามารถติดตั้งได้มากถึงแปดตัวโดยจะมีพัดลมไฟติดตั้งมาให้แล้วสามตัวนะครับจะอยู่ด้านหลังแล้วก็ด้านบนสองตัวนะครับอ่าผมจะแข่งให้ดูนะครับก็จะมีด้านหลังและด้านบนสองตัวเป็นแบบ Dual Ring Auto Run นะครับก็คือไฟมันจะหมุนวนอัตโนมัติเลยนะครับตรงนี้เราไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้แต่ว่ามันจะมีสาย sync ให้เวลาเราต่อแล้วเนี่ยมันจะ sync ไฟให้เหมือนกันทั้งสามตัวหรือว่าถ้าเราซื้อมาเพิ่มเราก็สามารถต่อสาย sync แล้วให้มันหมุนวนเหมือนกันได้ทั้งตัวเคสนะครับผม ส่วนอีกสองตัวนะครับที่สามารถติดตั้งเสริมได้ก็คือตัวเป็นด้านล่างตรงนี้นะครับอ่ะผมแป๊บหนึ่งนะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับก็จะสามารถติดตั้งได้อีกสองตัวนะครับตรงนี้เผื่อว่าสำหรับดึงอากาศด้านล่างขึ้นมานะครับแต่ส่วนใหญ่ตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้ติดกันนะครับเพราะว่ามันจะดึงความร้อนจาก power supply มาด้วยนะครับผมแล้วก็ ด้านหน้านะครับอีกสามตัวตรงนี้นะครับหนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับสามารถติดตั้งหม้อน้ำเบอร์ใหญ่ก็ได้นะครับหม้อน้ำสามตอนก็ได้หรือว่าจะติดตั้งพัดลมหนึ่งร้อยยี่สิบมิลนะครับได้อีกสามตัวด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเหมาะกับสายต้องการแต่งเครื่องจริงๆแบบอยากได้พัดลมจัดเต็มจริงๆตัวเนี้ยก็จะช่วยตอบโจทย์การใช้งานของท่านได้นะครับผม อ่ามาในส่วนของแผงเมนบอร์ดนะครับจุดเด่นของเคส Tsunami หลายๆตัวนะครับก็คือตัวตรงกลางตรงนี้นะครับหลังเมนบอร์ดเนี่ยจะมีการเว้นช่องไว้สำหรับติดตั้งพวกขาของตัวพัดลม cooling นะครับของตัว ซี พี ยู นะครับปกติตรงนี้นอกจากช่วยในการระบายความร้อนแล้วนะครับก็ยังสามารถช่วยให้ถอดตัวขาล็อกของ ซี พี ยู ได้อย่างสะดวกนะครับไม่ต้องถอดเมนบอร์ดถ้าไม่มีช่องนี้ปกติเราต้องถอดเมนบอร์ดออกมาเพื่อเปลี่ยนตัวล็อก ซี พี ยู นะครับตรงนี้ก็จะช่วยได้ ขนาดนะครับสามารถติดตั้งเมนบอร์ด Full เอ ที เอ็กซ์ ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว เอ็กซ์ สองเก้าเก้า เอ็กซ์ สามเก้าเก้า นะครับที่เป็นเมนบอร์ดไซส์ใหญ่ก็สามารถติดตั้งได้นอกจากนั้นตรงนี้นะครับจะเห็นว่าสามารถติดตั้งฮาร์ดดิสก์ที่เป็น สองจุดห้า นิ้วเป็น Solid State Drive นะครับได้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม นะครับได้สามตัวก็จะเพิ่มพื้นที่ในการติดตั้งฮาร์ดดิสก์ เอส เอส ดี ได้อีกนะครับผมจากนั้นก็จะมีส่วนของด้านบนนะครับแน่นอนครับเป็นจุดเด่นของ Tsunami ก็คือตรงนี้นะครับฝาที่เราสามารถถอดได้เป็นแม่เหล็กนะครับก็ติดไว้กันฝุ่นได้นะครับนอกจากนั้นนะครับเคสตัวนี้อย่างที่บอกว่ามันไซส์ใหญ่กว่าปกตินะครับมันกว้างกว่าทำให้สามารถติดตั้งพัดลมขนาดตัว หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรซึ่งเขาติดตั้งมาให้แล้วนะครับหรือจะติดตั้งเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบก็ได้ หรือ อยากจะได้พัดลมที่เล็กกว่านี้นะครับแปดสิบมิลเก้าสิบมิลลิเมตรนะครับก็สามารถติดตั้งได้เหมือนกันจะมีเห็นว่าจะมีบล็อก ขนาดต่างๆนะครับสำหรับติดตั้งพัดลมที่มีขนาดแตกต่างกันได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเหมาะกับสายแต่งเครื่องอาจจะถอดพัดลมตรงนี้ไปติดข้างหน้าแล้วใส่เพิ่มพัดลมตัวใหญ่เข้าไปก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับผมมาถึงด้านหลังนะครับจุดเด่นของเคสตัว จี เก้า ตัวนี้ก็คือการจัดเก็บสายนะครับที่สามารถจัดเก็บได้อย่างสะดวกนะครับอ่าลองดึงมา อันนี้คือผมลองจัดคร่าวๆไว้ประมาณหนึ่งนะครับข้อดีของมันก็คือการจัดเก็บสายนะครับจะมีลักษณะของที่เป็นตัว ตัวล็อกอย่างเงี้ยครับตัวเนี้ยที่เป็นสำหรับใส่หางหนูหรือใส่สายล็อกก็ได้นะครับที่เป็นตัวสายล็อกลักษณะนี้ก็สามารถมัดแล้วก็ปิดได้นะครับทำให้สายไม่เลื่อนหลุดนะครับแล้วก็เหมาะกับการจัดสายด้วยนะครับจะมีตำแหน่งต่างๆในการจัดเก็บสายนะครับเช่นนะผมสังเกตตรงนี้ก็ได้ครับสองเส้นสองจุดนี้นะครับสำหรับร้อยสายเข้าไปที่เมนบอร์ดด้านหลังนะครับแล้วก็อย่างเช่นพวกสายลักษณะนี้นะผมหาก่อนจะเป็นสายพวกหน้าสายพวก ยู เอส บี สาม นะครับพวก front panel ต่างๆเนี่ยเราสามารถร้อยสายเข้าไปตรงนี้นะครับ มันก็จะช่วยในการลดความเกะกะด้านหน้าเคสได้ด้วยนะครับผม นอกจากนั้นนะครับฮาร์ดดิสก์ถ้าสมมติฮาร์ดดิสก์ สองจุดห้า นิ้วเราไม่อยากติดข้างหน้านะครับเราสามารถติดข้างหลังได้เช่นเดียวกันนะครับจะมีหนึ่ง สองนะครับสามอาจจะติดยากนิดนึงนะครับก็จะมีสองชิ้นหลักๆนะครับก็สามารถติดตั้งด้านนี้ก็ได้หรือด้านหน้าก็ได้ถ้าใครบางคนอยากเป็นติดเป็น เอส เอส ดี ที่เป็นไฟนะครับหรือว่าเป็นสีสันสวยงามก็ติดด้านหน้าถ้าเป็นแบบ เอส เอส ดี ธรรมดานะก็ติดด้านหลังก็ได้นะครับสำหรับจัดเก็บสายได้สะดวกขึ้นนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของช่องด้านบนนะครับอันนี้จะเป็นสายที่ลากจาก front panel มานะครับแล้วก็ด้านบนหนึ่ง สองนะครับตรงนี้นี่ผม test ตัวอย่างแล้ว ถือว่าช่องจัดเก็บสายได้อย่างมากเลยทีเดียวนะครับผมส่วนด้านหลังก็มีตรงนี้นะครับหลายคนสงสัยนั่นก็คือตัวช่องสำหรับติดตั้งฮาร์ดดิสก์ สองจุดห้า นิ้วหรือ Solid State Drive ได้อีกหนึ่งตัวนะครับอันนี้ก็จะเป็น Hot Swap นะครับคือเราไขน็อตแค่ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยสามารถถอดออกมาได้เลยก็จะเหมาะกับสายที่แบบอ่าต้องการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์บ่อยๆนะครับผมโอเคมาด้านล่างนะครับอันนี้จะเป็น power supply ซึ่งสามารถติดตั้ง power supply ไซส์ใหญ่ได้แต่อาจจะต้องจัดสายใหม่สักเล็กน้อยนะครับแต่ว่าตอนนี้คือ power supply ขนาดมาตรฐานสามารถติดตั้งได้อย่างไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับผม มานะครับอ่าถัดมาด้านนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของฮาร์ดดิสก์ขนาด สามจุดห้า นิ้วนะครับซึ่งจะเป็นตัว Metal ก็คือปกติฮาร์ดดิสก์ทั่วไป bay ฮาร์ดดิสก์ทั่วไปที่ใส่เข้ามาเนี่ยครับจะเป็นแบบพลาสติกเน้น hot swap นะครับแต่อันเนี้ยจะเป็นตัวเหล็กนะครับซึ่งให้มาสองชิ้นเลยนะครับซึ่งให้ความแข็งแรงมากกว่าแล้วก็สามารถดึงเข้าดึงออกได้อย่างสะดวกนะครับก็เหมาะกับสายที่แบบต้องการติดตั้งฮาร์ดดิสก์เยอะๆอันเนี้ยฮาร์ดดิสก์ สามจุดห้า นิ้วได้สองตัวนะครับแล้วก็ติดตั้ง Solid State Drive หรือ สองจุดห้า นิ้วได้อีกสามตัวนะครับห้ารวมๆกันประมาณห้าตัวนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากสำหรับตัวเคส ขนาดนี้นะครับโอเค ไหนมาส่องด้านล่างกันสักนิดนึงนะครับ อ่าด้านล่างนะครับก็จะมีฐานวางอยู่นะครับสี่ชิ้นนะครับเป็นฐานรองตัวเคส อ่าแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นตัวช่องสำหรับให้อากาศเข้าสำหรับ power supply โดยเฉพาะนะครับจะมีช่องปิดอยู่สามารถแกะได้นะครับก็จะช่วยกันฝุ่นได้ด้วยแล้วก็ช่วยแยกอากาศนะครับปกติอากาศเนี่ยถ้าเราติดตั้งในเคสเนี่ยมันจะ อากาศร้อนจะหมุนเวียนนะครับแต่ตัวนี้เราสามารถดูดอากาศจากด้านนอกเพื่อถ่ายเทออกมาด้านหลังได้โดยเฉพาะ ซึ่ง power supply เป็นอุปกรณ์ที่ให้ความร้อนสูงนะครับถ้าเราแยกอย่างเงี้ยทำให้ความร้อนไม่ไปปะปนกับตัวภายในเคสด้วยนะครับแล้วก็ ด้วยช่องที่มีการแบ่งไว้สองช่องนะคือด้านล่างกับด้านบนเนี้ยทำให้อากาศเฉพาะ power supply ก็อยู่แค่ตรงนี้เองนะครับอันนี้ก็จะได้อากาศถ่ายเทที่สะดวกเพียวๆโดยเฉพาะเลยครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับตัวเคส Tsunami E-Sport จี เก้า ตัวนี้นะครับผมสำหรับทีมงานเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเคสที่สามารถปรับแต่งได้นะครับมากมายไม่ว่าจะเป็นตัวพัดลมที่สามารถติดตั้งได้มากถึงแปดตัวฝาเคสฝาข้างใสการจัดสายต่างๆรวมถึงไฟ อาร์ จี บี ที่เรียกได้ว่าจัดเต็มสำหรับสายแต่งสาย Modify โดยเฉพาะนะครับผมเคสตัวนี้นะครับ eSport จี เก้า มีราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ LAZADA นะครับ SHOPEE แล้วก็ JD Central นะครับสามารถสั่งซื้อได้แล้วตอนนี้นะครับนอกจากตัวเคสแล้วก็จะมีตัวพัดลม อาร์ จี บี ตัวนี้แถมมาให้เลยนะครับสามตัว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ทีมงานขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ